ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำแรนดอมในหัวข้อ จิตวิญญาณอยากสื่อสารสิ่งใด สิ่งที่จิตวิญญาณที่ดูแลคุณอยู่อยากสื่อสารนะคะ ตอนนี้พลังงานเหมือนกับเป็น จิตวิญญาณที่มีความคุ้นเคยอยู่กับคุณมานานมาก มีความเป็นคุณแม่ อาจจะเป็นพระแม่เจ้าแม่กวนอิม หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ หรือบางคนจะเป็นในลักษณะของคุณแม่เลยจริงๆก็ได้นะคะ เป็นพลังงานเพศหญิงที่มีความอบอุ่นอ่อนโยน มีความรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณมากๆ อาจจะเป็นคนที่เคยดูแลกันมาในอดีตชาติ หรือเป็นชาติปัจจุบันเนี่ยแหละ ที่จากกันไปนะคะ และเขายังคงเฝ้าดูคุณอยู่ แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันในรูปแบบของร่างกายเนื้อแล้ว แต่พลังงานตอนนี้เนี่ยเหมือนท่านต้องการจะให้คุณได้รับรู้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางไปที่ใดที่หนึ่ง บางคนมีโปรเจกต์การไปต่างถิ่นต่างแดนการท่องเที่ยวหรือการย้ายถิ่นฐานที่อยู่ คุณจะได้ไปเจอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ บางครั้งหมายถึงการไปเจอเนื้อคู่ แต่บางครั้งหมายถึงการที่คุณจะได้ครอบครัวใหม่ บางคนอาจจะเป็นคุณแม่ที่จากไปค่ะ และยังคงคอยห่วงใยคุณอยู่ เป็นพลังงานที่เหมือนต้องการให้คุณเจอกับคนดีๆ เจอคนที่เป็นเหมือนครอบครัวใหม่ เป็นคนที่เข้ามาแล้วให้ความรู้สึกอุ่นใจไว้วางใจ ดูแลซึ่งกันและกันได้ แต่มันจะมีสิ่งที่ท่านต้องการจะเตือนนะคะ เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างในการตัดสินใจหรือว่าความลังเลสงสัย ความรู้สึกที่คุณอาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับวิบากกรรมเก่า หรือว่าเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่คุณจะต้องตัดสินใจได้แล้วนะคะ มันอาจจะมีบางคนที่อยู่ในใจคุณ หรืออาจจะมี อะไรสักอย่างที่คุณรู้สึกจากข้างในว่ามันได้เวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลง ได้เวลาสำหรับการเดินทาง หรือการออกไปสู่สิ่งที่คุณอยากจะไป สิ่งที่คุณปรารถนา คนที่คุณคิดถึง หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ มันได้เวลาในการตัดสินใจ และคุณจะต้องตัดสินใจก่อน ความลังเลสงสัย ความไม่แน่ใจ ความ ไม่มั่นคงภายในที่คุณมีอะค่ะ มันจะมีอะไรหลายๆ อย่างที่ส่งผลกระทบได้ โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารนะคะ บางคนเหมือน มีอะไรบางอย่างที่ยังคลุมเครือ หรือยังเป็นคำพูดที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มันทำให้ ความเข้าใจผิดเนี่ย <laughs> มันก่อปัญหาในระยะยาวได้ รวมทั้งอะไรหลายๆ อย่างนะคะ เหมือนกับ เป็นคำขอคำอธิษฐานด้วยนะ บางคนขอมูเตลูเอาอะไรเอาไว้นะคะ <laughs> อย่าพูดเพี้ยนเชียวนะ จดคำพูดไว้ดีๆค่ะ อย่าเพี้ยน เดี๋ยวคำตอบที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มานี่ไปคนละทางแน่เลย เพราะงั้นนะคะ ระวังเรื่องของคำพูด ความคิด การตัดสินใจให้ชัดเจน การที่คุณจะอธิษฐานขอพรอะไร ขอให้คุณชัดก่อนว่าคุณอยากได้อะไร คุณอยากได้ใคร อยากได้คนแบบไหนมาอยู่ในความสัมพันธ์ อยากได้ครอบครัวแบบไหนในอนาคต และบางครั้งครอบครัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการมีความสัมพันธ์ในเชิงของ สามีภรรยาอย่างเดียวนะคะ บางคนจะเป็นลักษณะของ คนที่มีความผูกพันในอดีตชาติ การอยู่ร่วมกันเหมือนเพื่อนที่เป็นครอบครัวอย่างแท้จริง การมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มี อะไรที่มันแน่นแฟ้น แต่มันเป็นความรู้สึกข้างในที่รู้สึกถึงการเป็นครอบครัว การเดินทางของคุณจะทำให้คุณได้เจอคนเหล่านี้นะคะ และมันจำเป็นมากๆที่คุณต้องเชื่อเสียงหัวใจหรือไว้วางใจ ความรู้สึก การตัดสินใจของคุณเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสับสนมากๆ เวลาที่เจอใครสักคน หรือคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะไปไหน หรือเดินทางไปที่ไหนดี อยู่กับตัวเองสักพักนะคะ แล้วก็ตัดวงจรสิ่งรอบตัวหรือคำพูดของคนรอบข้างก่อน แล้วถามว่าเสียงข้างในของคุณกำลังเรียกร้องให้คุณไปที่ไหน เจอใครหรือว่าทำอะไรกันนะ แล้วคุณจะรู้สึกได้ค่ะว่ามันมีคำตอบอยู่ในนั้น โดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> มันมีคำตอบที่แบบอุ๊ยมันปิ๊งแวบขึ้นมาแล้ว อ้าว ฉันจะต้องไปที่นี่นี่เอง คือจิตวิญญาณที่เขาอยากสื่อสารนะคะ เขาต้องการจะบอกว่ามันได้เวลาของการตัดสินใจและการเปลี่ยนแปลง และบางคนนะคะ เคยไปแบบให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคนที่จากลาไปแล้วอะ คนที่เป็นเหมือนครอบครัวของคุณนะคะ มันมีการทวงคำสัญญานะคะ ไม่รู้ว่าบนบานศาลกล่าวเอาไว้จะให้น้ำเก๊กฮวย น้ำเฉาก๊วยหรืออะไรไว้หรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมทำตามคำสัญญาด้วยนะ เพราะว่าท่านก็รอให้พร รอให้คุณได้โอกาสในการค้นพบคู่แท้หรือว่าครอบครัวทางจิตวิญญาณ หรือว่าการเดินทางไปในที่ที่จะทำให้คุณ มีโอกาสในชีวิตมากกว่านี้อะค่ะ ไพ่การเดินทางค่อนข้างชัดนะ และบางครั้งมันหมายถึงการไปแบบย้ายถิ่นฐานเลยอะ การไปต่างประเทศเลย หรือการย้ายจังหวัด หรือการย้ายไปลงหลักปักฐานกับใครสักคน ซึ่งพลังงานมันหมายถึงคนที่อยู่ในใจ หรือคนที่คุณรู้สึกว่ามันมีใครสักคนที่เราหาอยู่ จะเจอคนคนนั้นนะคะ แต่มันจะเป็นพลังงานที่เหมือน คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อน คุณต้อง มีคำพูดที่ชัดเจนก่อนในการสื่อสาร คุณต้องมีการตัดสินใจให้มันเด็ดขาด และมี ความตระหนักรู้ว่าตัวคุณต้องการอะไรอะ บางคนยังงงๆกงๆอยู่ว่าโอ๊ยชีวิตฉันอยากได้อย่างนี้แต่ชาวบ้านพูดอย่างนั้น ฉันจะเอาแบบไหนดี คือมันก็เป็นชีวิตของคุณนะคะ หลายๆคนจะมีเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของคำพูดของคนอื่น เรื่องของความรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเอง คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้แต่ยังไม่ได้ทำอะไรสักที หรือบางครั้งคุณ คุณมีจุดติดอะไรบางอย่างในสิ่งที่คุณยัง คาใจอยู่กับ การสื่อสารในอดีต มันเหมือนชีวิตคุณได้มีการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงไปอะแต่คำสัญญาบางอย่างยังทำให้คุณไม่สามารถหลุดออกจากวงจรในชีวิตเก่าได้ และคุณรู้สึกว่ามันได้เวลาไปแต่คุณไม่มั่นใจจริงๆว่า คุณจะต้องทำยังไงกับ บ่วงเก่าๆที่คุณเคยขอหรือว่าเคยบอกกับใครสักคนในเรื่องราวในอดีตนะคะ อันนี้มันจะมีบางอย่างจริงๆค่ะสำหรับบางพลังงานที่ยังติดเรื่องสัญญากรรมเก่า แล้วมันทำให้คุณไม่สามารถกลับมาอยู่กับคนที่คุณรัก หรือคุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้กับคนเก่าแล้วมันยังไม่ได้ไปโมฆะกรรม หรือมันมีบางอย่างที่คุณขอแล้วคุณ ไม่ใช่ขอสิ มันเป็นลักษณะเหมือนคำสัญญากับคนที่จากไปอะที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกอะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณต้องรักษาสัญญา แต่ชีวิตคุณมันเหมือนมันไปข้างหน้าแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าการแบกคำสัญญานั้นไปมันไม่ใช่วิถีชีวิตหลังจากนี้อะ มันจะมีเรื่องพวกนี้ที่คุณต้องไปจัดการนะคะ จิตวิญญาณที่เขาต้องการสื่อสารเนี่ย บางครั้งมันหมายถึงเขาต้องการให้คุณปรับตัวไปตามสถานการณ์และจัดการกับ คำมั่นสัญญาหรือคำพูดที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัด ไม่กระจ่าง หรือความแบบไม่มีพัฒนาการที่มันสอดรับกับปัจจุบัน อะไรใดๆก็ตามค่ะที่เคยอธิษฐานไว้ ถ้าหากเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เจตจำนงของชาติภพนี้ หรือตัวตนณปัจจุบันนี้ ขอให้คุณ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเคลียร์ให้ชัดค่ะว่าคุณต้องการอะไร เพื่อปลดล็อกพันธสัญญาตรงนั้นอย่างแท้จริง เพราะงั้นถ้าคุณยังมีความลังเลและยังรู้สึกว่าเอ๊ะจะไปต่อรอดไหมนะหรือว่าฉันควรจะรับกับสิ่งที่ฉันมีอยู่ณปัจจุบันซึ่งมันไม่สอดรับแล้วหรือคำที่ฉันเคยให้ไว้เนี่ยฉันต้องรักษาต่อไหมถ้าฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับปัจจุบันจริงๆ คุณต้องเอาตัวเองกลับมาถามตัวเองก่อนว่าคุณต้องการอะไรอะค่ะ แล้วพลังงานของ Divine ที่ support จิตวิญญาณที่ดูแลเนี่ยเขาจะให้ในสิ่งนั้น แม้มันจะมีสัญญากรรมเก่า สิ่งใดก็ตามค่ะที่มันติดตามมาจากอดีตชาติหรือว่าอดีตที่มันผ่านเลยไปแล้ว หรือแม้คำสัญญากับ คนที่ล่วงลับไปแล้วอะค่ะมันมีบางอย่างที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าขอขมากรรมเพื่อ ปลดล็อกพันธสัญญาและเติบโตนะคะและในบางกรณีจะเป็นลักษณะที่เหมือนคุณให้คำมั่นสัญญากับใครไว้แต่คุณไม่ได้ทำมันเลย มันมีบางอย่างที่คุณต้องเดินทางไปเจอกันเพื่อเคลียร์หรือว่าสื่อสารสิ่งเหล่านั้นให้มันชัดเจน บางครั้งเป็นลักษณะของ คนรักเก่าอะค่ะเป็นครอบครัวเก่าของคุณเลยจริงๆมันถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจนะคะให้ชัดเพราะหลังจากนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักจริงๆอะค่ะ ใครที่เหมือนยังไม่ได้โมฆะกรรมกับครอบครัวเก่าแล้วเขายังตามติดประชิดตัวหรือว่ายังแบบ เป็นเหมือนกับจิตวิญญาณที่ไม่ให้อภัยอะค่ะก็กลับไปโมฆะกรรมไปขอถอนคำอธิษฐานหรือไปทำบุญอะไรก็ได้ให้เขาแบบ ได้ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาหรือว่าให้แบบได้ละความยึดมั่นถือมั่นเพื่อไปสู่ภพภูมิใหม่ หรือคำอธิษฐานที่ให้ไว้กับ คุณแม่หรืออะไรพวกนี้ค่ะบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับคุณแล้วเนี่ย มันคือสิ่งที่เหมือนคุณต้องการจะ move on จริงๆหรือเปล่าถ้ามันใช่อะค่ะคุณต้องหาวิธีการเพื่อที่จะทำให้ชัดก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าหากจิตวิญญาณคนนั้นเขารักคุณเขาเกื้อหนุนคุณและเขาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณจริงๆเขาจะรับฟังนะคะ เพราะงั้นพลังงานไพ่ตอนนี้ค่ะก่อนที่คุณจะไปติดต่อสื่อสารสิ่งใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลจิตวิญญาณที่ดูแลนะคะต้องการจะบอกว่ากรุณาชัดเจนกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไรสิ่งใดที่คุณยังค้างคาในคำสัญญาไปจัดการซะให้มันเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นในกรณีไหนที่อ่านไพ่มานะคะพลังงานค่อนข้างหลากหลายเนาะแต่มันเป็น keyword เดียวกันแหละก็คือไปจัดการซะให้มันจบใน loop ที่คุณต้องการจะเป็นจริงๆอย่ามัวแต่ลังเลหรือว่าเหยียบเรือสองแคมแบบไม่รู้จะไปทางไหน เพราะสุดท้ายคุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตที่คุณอยากใช้นะคะถ้าคุณมัวแต่ลังเลกับ อยู่กับอะไรที่เหมือนจะใช่ก็ไม่ใช่ <laughs> จะไม่ใช่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และสำหรับคนที่เดินทางอะค่ะคุณมีโอกาสได้ไปเจอครอบครัวที่เป็นทั้งกัลยาณมิตรและครอบครัวทางจิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ดีค่ะและบางครั้งก็เป็นความรักที่โรแมนติกเป็นพลังงานที่ดู หวือหวาดูให้ความรู้สึกที่มันอบอุ่นใจไปในเวลาเดียวกันนะคะและสำหรับใครบางคนที่กำลังจะเดินทางกลับไปหาครอบครัวเพื่อไปสื่อสารบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณพูดแล้วเหมือนเข้าใจผิดกันไปจะไปตามง้อใครสักคนนะคะก็เป็นเวลาที่ต้องตัดสินใจก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไรให้ฟังเสียงนะคะจากหัวใจจริงๆเสียงภายในของคุณกำลังบอกว่าใครคือสิ่งที่คุณต้องการหรือว่าคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตด้วยหรือ คนที่คุณต้องการจะเป็นน่ะคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคุณอยากจะมีชีวิตครอบครัวแบบไหนคุณอยากจะได้อนาคตแบบไหน คุณฟังความรู้สึกของคุณค่ะก่อนที่จะไปฟังเสียงของคนอื่นนะคะมันจะได้มีความชัดมากขึ้นว่าโอ๊ยฉันอยากได้แบบนี้แหละและนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงอะค่ะอย่างน้อยที่สุดละเราได้ทำตาม คำอธิษฐานหรือว่าความรู้สึกจากจิตวิญญาณภายในของเราก่อน เพราะถ้าหากคุณเตะตัดขาตัวเองแล้วบอกว่าไม่ฉันจะไม่ทำเพราะฉันไม่แน่ใจว่ามันจะรอดไหมคุณก็จะเสียโอกาสในการที่จะได้ทำตามเสียงภายในของคุณ และมันอาจจะหมายความว่าคุณต้องอยู่กับการรับฟังเสียงของคนภายนอกไปตลอดทั้งชีวิตนะคะมันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงและคำพูดคำมั่นสัญญาที่มันควบคู่ไปกับการเดินทางนะคะดังนั้นการเดินทางเนี่ยจะนำพาความเปลี่ยนแปลงมาให้จะนำพาอะไรบางอย่างที่คุณเคยขออธิษฐานหรือสัญญาเอาไว้มันจะเป็นคำอธิษฐานนะไม่อดีตชาติก็ชาติเนี้ยไม่กับคนที่จากลาไปแล้วก็เป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่เหมือนจบความสัมพันธ์กันไปหรืออยู่ในจุดที่กำลังจะเจอความเปลี่ยนแปลงนะคะแต่สำหรับคนโสดเนี่ยเดินทางค่ะคุณจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์และโอกาสได้เจอ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันนำพาความเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ เยอะมากๆจริงๆแต่ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะถ้าหากคุณไม่มั่นใจอย่ารีบสื่อสารหรือให้คำมั่นสัญญากับใครที่คุณไปเจอ จนกว่าคุณจะรู้สึกว่านั่นเป็นเจตนารมณ์จริงๆของคุณหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกและคุณมั่นใจกับสิ่งเหล่านั้นจริงๆนะคะ แล้วเส้นทางหลังจากนี้ค่ะจิตวิญญาณเขาจะคอยนำทางคุณคอยชี้แนะแล้วคอย ให้คำไกด์ไลน์และหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องของคำอธิษฐานการตกลงการสื่อสารเนี่ย จิตวิญญาณที่ดูแลคุณเขาต้องการให้คุณชัดเจนกับตัวเองก่อนที่จะไป สื่อสารหรือว่าตัดสินใจอะไรหรือแม้กระทั่งการจะเดินทางก็ต้องมีการแบบ ชัดเจนกับตัวเองก่อนนะว่าอยากไปประเทศนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราแค่แบบ รู้สึกชั่วคราวหรือเราอยากเดินทางจริงๆไหมหรือเราอยากไปเจอใครคนนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือเราอยากที่จะ ออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆไหมอะไรก็ตามอะค่ะที่เป็นคำสัญญาเก่ากรรมเก่าอดีตชาติคำมั่นสัญญาที่ให้กับใครไว้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าคุณจะเลือกชีวิตแบบไหนถ้าคำสัญญาเหล่านั้นมันใช่คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดแล้วล่ะแต่ถ้ามันไม่ใช่หรือว่ามันเป็นการโกหกหลอกลวงหรือเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้แล้วหลังจากนี้อะค่ะก็สื่อสารถึงการโมฆะกรรม เลิกลาหรือว่าปล่อยวางกันไปนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปผูกบ่วงกันในอนาคตหรือไม่ต้องไปทำให้เกิดความคาราคาซังความเจ็บปวดหรือเป็นวิบากกรรมให้แก่กันและกันอีก หลังจากนี้คุณต้องตัดสินใจค่ะจิตวิญญาณจะคอย support คุณอยู่เสมอและไม่ว่าคุณจะเคยให้คำสัญญากับคุณแม่หรือว่าผู้ใดที่จากลาไปนะคะคุณต้องบอกเขาให้ชัดแล้วแหละว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหน เพราะว่า ตราบใดก็ตามอะค่ะที่ คุณยืนหยัดในเส้นทางของคุณจริงๆคำมั่นสัญญาเหล่านั้นนะคะ มันสามารถที่จะแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นได้ อาจจะเป็นสิ่งอื่นที่คุณสามารถทดแทนให้ได้นะคะพลังงานเหล่านี้กำลังบอกว่าได้เวลาสำหรับการชัดเจนในตัวเอง อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคำพูดของคนอื่นมันบั่นทอนความเชื่อมั่นหรือว่าความ มั่นคงในตัวคุณนะคะก็ให้เวลาอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งจนคุณแน่ใจแล้วอะค่ะถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่จริงๆเสียงของคนรอบข้างจะไม่เป็นปัญหานะคะแต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรนะที่คุณรู้สึกหวั่นใจกับ การตัดสินใจหรือว่าการจะพูดออกไปนะคะคุณต้องกลับมาถามแล้วล่ะว่า ความหวั่นใจตรงนั้นเนี่ยมันมาจากเหตุปัจจัยอะไรความหวั่นใจตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นจริงๆหรือเปล่า ลองถามตัวเองซ้ำๆนะคะถามซ้ำๆในประโยคที่คุณรู้สึกว่ามันยังมีจุดติดอยู่แล้วเดี๋ยว Divine เขาจะค่อยๆแบบ เอาสิ่งที่คุณติดอยู่อะค่ะมา ให้คุณเห็นว่ามันเป็นจุดไหนที่อยู่ในใจคุณ จุดไหนที่ถ้าคุณเคลียร์แล้วอะค่ะ มันจะทำให้คุณชัดเจนกับชีวิตมากขึ้น เพราะงั้นมีโอกาสในการเดินทาง มีโอกาสในความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณต้องตัดจบความลังเลสงสัยและชัดเจนกับตัวตนภายในเสียงภายในของคุณก่อนนะคะ และดีวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเกื้อหนุน support คำพูดนะคะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญเนาะ ถ้าเกิดเราพูดอะไรออกไปแล้วอะค่ะ แล้วมันอยู่ในจุดที่ทำไม่ได้จริงๆ คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นว่ามันอยู่ในจุดที่คุณไม่พร้อมและคุณจะต้องไปต่อในเส้นทางอื่น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำนะ แต่มันยังมืดแปดด้านอยู่นะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วท่านจะให้วิธีการมานะคะ แล้วความสงสัยหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในใจลึกๆที่คุณไม่กล้าจะยอมรับหรือไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหม มันจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างค่ะ และบางคนหมายถึงการเคลียร์หนี้กรรมเก่าคำสัญญาเก่าๆ พันธสัญญาเก่าๆ หรือว่า อะไรสักอย่างที่เป็นบ่วงกรรมเก่าๆด้วยนะคะ ก่อนที่จะได้ทำตามความรู้สึกของตัวเอง หรือได้ไปเจอคนที่ใช่ที่เป็นครอบครัวกับคุณในอนาคต หรือแม้กระทั่งการได้เจอ partner ที่จะมา เป็นครอบครัวใหม่ให้กับคุณนะคะ มันต้องผ่านวิบากกรรมบางอย่างที่มันมาจาก จุดติดคำพูดคำอธิษฐานใดๆในอดีต สิ่งเหล่านี้อย่ากังวลใจค่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีความชัดเจนกับตัวตนของเราณปัจจุบัน สิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องของอดีตนะคะ คุณจะสามารถโมฆะกรรมมันได้ ขอให้คุณแน่วแน่และชัดเจนก่อนนะคะ เพราะพลังงานค่อนข้างโรเร และรู้สึกเหมือนมีสิ่งที่เป็นคำตอบในใจ แต่กลัวการเปลี่ยนแปลงมากๆเลย กลัวการจบ กลัวการจากลา กลัวการสื่อสาร แต่ถึงจะกลัวกับ ออกไปทำมันก็ ไม่ต่างกันนะ ถ้าสุดท้ายแล้วคุณไม่ได้พูดอะไรออกไปเลย แต่คุณจบกัน กับคุณได้พูดแล้วมันจบกัน มันน่าจะโล่งกว่ากันเยอะเลยนะคะ เพราะงั้นก็เคลียร์ตัวเองให้ชัดค่ะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะ ช่วงนี้แม่หมอยังปิดรับการดูดวงส่วนตัวและการโค้ชอยู่นะคะ แต่ใครที่อยากจะสมัครคอร์สเรียนต่างๆ ก็สามารถทักทายตามไลน์แอดข้างล่างได้เลย และใครที่รู้ตัวเป็น Lightworker Twin Flame สามารถสมัครระบบ VIP ของ Channel เพื่อรับฟังพอดแคสต์ที่จะทำให้คุณเข้าใจเส้นทางนี้ และเติบโตได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในเส้นทางแห่งปาฏิหาริย์ที่คุณต้องการหลังจากนี้ค่ะ อย่าลืมไปเคลียร์ตัวเองให้ชัด เพื่อจัดการในเส้นทางที่คุณเคยอธิษฐานหรือว่ากรรมเก่าในอดีตนะคะ มันจะผ่านไปได้ค่ะ เพราะ DY รอ support คุณอยู่ สู้ๆนะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ